คุณอาจรู้จักเขาในฐานะฮีโร่ตำนาน ชายที่ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และยืนหยัดปกป้องผู้คนมานานกว่า ห้าสิบ ปี แต่ความจริงที่ถูกปิดบังไว้นานคือ ฮีโร่คนแรก ไม่เคยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยมนุษย์เลย เขาถูกสร้างมาเพื่อฆ่า วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูต้นกำเนิด ไอ้มดแดงคนแรก คาเมนไรเดอร์วัน จุดเริ่มต้นที่แท้จริงและความลับที่ไม่ค่อยมีใครรู้ ช่วงต้นยุค เจ็ดสิบ เอส ญี่ปุ่นกำลังหลงใหลกับแนวคิด มนุษย์ดัดแปลง เป็นยุคที่วิทยาศาสตร์ก้าวกระโดดและงานวิจัยหลายอย่างยังไม่มีการควบคุมชัดเจน ในโลกของเรื่องเล่าเคเมนไรเดอร์ องค์กรลึกลับที่ชื่อว่าชอกเคอร์กำลังพัฒนาโครงการอาวุธชีวภาพเพื่อสร้างมนุษย์เหนือมนุษย์ ที่จะเชื่อฟังคำสั่งแบบไม่มีความรู้สึกหรืออิสระของตัวเอง หนึ่งในเป้าหมายของพวกเขาคือทาเคชิฮอนโก นักศึกษาหนุ่มผู้เก่งกาจด้านวิศวกรรมและกีฬา เขาถูกเลือกเพราะสมบูรณ์แบบเกินไปสำหรับช็อกเกอร์ คนแบบนี้เหมาะที่สุดที่จะถูกดัดแปลงเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพสูง ฮอนโก้ไม่เคยอาสา เขาไม่ได้ต้องการเป็นฮีโร่ เขาถูกจับไปเพื่อถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องมือขององค์กร แผนของช็อกเกอร์เกือบสำเร็จ เขาถูกผ่าตัดให้มีพละกำลังเหนือมนุษย์ ทั้งร่างกายและประสาทถูกปรับแต่งเพื่อให้เป็นนักสู้ไร้ที่ติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ช็อกเกอร์คาดไม่ถึง ก่อนที่การล้างสมองจะเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ขององค์กรกลับแอบช่วยฮอนโก้หลบหนีเพราะเขาไม่ต้องการเห็นชายหนุ่มผู้บริสุทธิ์ถูกใช้เป็นอาวุธ
นี่มันเป็นไปไม่ได้ นายยังมีแววตาแบบมนุษย์อยู่
ด้วยเหตุผลเพียงเสี้ยววินาทีนี้ อาวุธชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อฆ่า ได้กลายเป็นมนุษย์ที่ยังมีหัวใจอยู่ และนี่คือจุดที่ทำให้เขาไม่เหมือนกับอาวุธใดๆของช็อกเกอร์ เขาหลุดรอดออกมาจากชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้ และเลือกเส้นทางของตัวเอง เส้นทางที่องค์กรไม่ต้องการให้เกิดขึ้น